เราอาจจะแค่คิดไปเองอะ ถ้าผมคิดไปเองอะ ผมก็คงเป็นคนคิดนานอะ ที่เขาเคยบอกผมไว้มันก็ถูกแล้วครับ มันไม่มีหรอก ความรักน้ำเน่าอยู่ในหนังอะ พี่ว่าผมควรเลิกบ้าได้ยัง
เธอคงไม่ชอบผู้ชายเซอร์ๆหน้าอย่างผมเธอชอบสไตล์หน้าตาเดิมๆแต่มีเงินจะไม่เป็นผมที่ไม่มีสิทธิ์ได้ครองใจกลับกลายเป็นหนุ่มที่เธอนั้นชอบได้ครองไป
Yeah okay Swan Swan กลับหลังไม่ได้ฉันแค่ต้องเดินตรงไป มองท้องฟ้าก็เพราะคิดถึงคนไกล เก็บไอ้ความคิดถึงทั้งหมดที่มีลงไมค์แล้วมันเกิดอะไรขึ้นฉันทำอะไรลงไปเธอบอกฉันเจ้าเล่ห์เหมือนกับศรีธนญชัยเคยทำเธอปวดหัวเมื่อไก่หน้าผากวนไป ความคิดถึงที่ฉันได้ฝากลมไปมันได้กลับกลายเป็นพายุฝนที่มากระหน่ำตรงใจหากวันไหนฉันเริ่มไม่ไหวฉันคิดว่าฉันก็คงไป เข้าใจว่าทุกคนรู้แล้วไม่อยากจะทนใคร ฉันไม่สามารถพึ่งคาถามนต์ได้เลยอยู่คนเดียวในตอนเย็นๆเหมือนกับพี่เบิร์ดธงชัยใครที่ไหนจะอยากไปเอาน้ำมันลนไฟ รู้ว่าเธอโกรธเคืองปะปนไป และไอ้ความคิดถึงที่ฉันได้จับโยนไปตอนนี้มันกลายมาเป็นกับดักฉันติดกับกลไกหรือเพราะฉันมันไม่หล่อเหมือนไอ้หนุ่มหน้าจืด ตาไม่ได้ติดกระเป๋า4-5 หมื่นแต่ในทุกๆวันฉันพยายามนั่งฝึกทำเพลงตั้งแต่เช้าไปยันค่อนข้างดึกคนเสี่ยวอย่างฉันนั้นมันก็ค่อนข้างจึก ใครก็บอกฉันว่าฉันค่อนข้างอึดฉันเคยพยายามไปร้องอ้อนวอนหน้าตึกแบงค์ร้อยฉัน5ใบแต่แบงค์พันเขา5ปึกเธอเคยลง story ว่าเธอชอบหนุ่มตี๋คนเซอร์ๆอย่างฉันก็คงต้องคลุกฝุ่นหนีเขาใส่สแลกฉันใส่กางเกงขาก๊วยหรือเพราะฉันมันสั่งกระบวยไม่ใช่ผู้ชายหุ่นหมีใช้ของมือสองไม่เคยใช้ของหรูมีเพียงหูฟังที่อยู่ติดสองหูเขาฟังเพลงสากลฉันฟังปี02ฉันเลยย้ำเตือนไว้ในสมองว่าอย่าไปเล่นของสูงสักวันหนึ่งเธอจะรู้สึกได้เอง ว่าความรักมันไม่ใช่เกมเซตขาไม่ test เสียงไล่เกณฑ์ฉันแค่ศิลปินเดี่ยวที่ไม่ได้มีค่ายเพลงแต่ว่าเพลงที่ฉันเขียนนั้นมันออกมาจากใจลองฟังน้ำเสียงที่มันออกมาจากไมค์ใจไม่เสถียรเพราะฉันก็แค่เสมียนใจฉันแม่งเสียตอนเธอกอดมากับใครวิ่งมาสุดทางจนมันถึงวันนำลาต่อให้ฉันเขียนเพลงไปอีกพันพันบาร์เธอคงมีความสุขเวลาได้เล่นเคมีและฉันรู้ตัวเองดีเธอไม่ชอบควันกัญชาฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันยังรอรอสิ่งที่รู้ว่าไม่มีวันมาและในวันที่ตัวเธอกำลังนอนตอนนั้นฉันยังขอพรกับหมู่มวลจันทรา
เธอคงไม่ชอบผู้ชายเซอร์ๆหน้าอย่างผมเธอชอบสไตล์หน้าตาเดิมๆแต่มีเงินทำไมเป็นผมที่ไม่มีสิทธิ์ได้คลองใจกลับกลายเป็นหนุ่มที่เธอนั้นชอบได้คลองไปหรือผิดที่ผมมันไม่มีเงินสักแดง ขับแค่มอไซค์แต่เขามีเบนซ์คันแพง คงเทียบอะไรกับเขาไม่ได้สักอย่าง แม้แต่หน้าตาผิวพรรณที่เธอต้องการ ไม่มีสักอย่างเล
แต่ผมรู้สึกว่า
ย
ผมจะรักเขาอะ ผ่านมาเป็นปีแล้ว ทำไมผมยังคิดถึงเขาอยู่เลยอะ ผมยังอยากเจอเขาทุกวัน